สวัสดีครับเราอยู่กับ Battlefield ห้า นะครับ วันนี้หรือ Battlefield V ไป มา มา เอ๊ะ เอ๊ะ เห็นไกลๆ แวบๆ ส่องดูดิ เอ๊ะ เพื่อนขยับไปอีกหน่อย ไม่ถึง อ่ะ มัว มัวกันไป ไม่รู้อยู่ไหน ส่องไปหมด อ่ะ เฮ้ย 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 นั่นไง ไม่ตาย ไอ้สักที ขยับหน่อยเพื่อน อย่านิ่ง ยิงไม่ได้ ขยับหน่อย เอ้ย เรียบร้อยไปหนึ่ง เดินหน้าหน่อย อ่ะขึ้นท็อปนี่เสียวหัวมากนะครับสไนยิงได้โอ้ยเอ้ยนั่นว่าแล้วว่าแล้วอยู่ไหนไหนเอ้ยลงก่อนไปไป ไปเอ้ย งีบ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 เอ้ย
ลงกับบ่ทัน
ว่าแล้ว เดินหน้าลุยเพื่อนเดินหน้า ยิงมันยิงมันยิงมัน เรียบร้อยโอ้โหระยะสองร้อยเมตรนั่นไงอีกตัวหนึ่ง เพื่อนเดินหน้าดิเพื่อน ไอ้ไอ้อีกตัวได้ไหมได้ไหมโอ้ยได้แต่ช่วยฆ่าไม่ได้ บุก ภาษาอะไรวะ หัวแตกโอ้ยไม่แตกเว้ยหัวไม่แตกแต่ตาย บุกเพื่อนบุกรถถังสามคันของเรา ไหนไหนนี่อย่าเรียบร้อยเรือลิ้นพันกัน เฮ้ยมึงแบกบาซูก้ามา เอาเอา support ให้เพื่อน support ให้ ฆ่าให้เรียบฆ่าให้เรียบ เดินหน้า
กู้โลก
เฮ้ยอย่านิ่งดิเพื่อนอุ้ยสวนทางเออไอ้กระตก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 ฆ่าได้ทันอยู่โอ้ยปิงปิงเราดีกว่า ทุ่งหญ้าโล่งกว้าง อาการเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นไงหลบต้นไม้ หลบต้นไม้แล้วหลบต้นไม้เฮ้ยต้นไม้ก็เอาไม่อยู่ เฮ้ย เออเออหมดหมดหมดเอ้ยระเบิด อ้าวนึกว่าตายหมอบเหรออย่าอย่าอย่าเนียน เอ้ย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 อย่าเนียนอย่าเนียน โอ้พื้นที่อันสวยงามถ้าไม่ติดกับโอ้ย พื้นที่รบ กระตุกอีกแล้วโอ้ย ไปเพื่อนเดินหน้าเดินหน้ายิงมั่วนั่นไงนั่นไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนซ้ายโอ้ยมันรีบไปไหนเอ้ยโดนอะไร แวบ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 ไหนวะ ไปเกิดใหม่แล้วก็ลุยต่อเลย เฮ้ยลับลับล่อล่อลับลับล่อล่ออะไรอยู่ตรงนี้ ไหนวะ เฮ้ยซ้ายเพื่อนซ้ายซ้ายมันจะพลิกอยู่แล้วรถโอ้ยขึ้นท็อปกูเลย มามามาแบกบาซูก้ามาเหรอมามา เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งโอ้ยลงล่างก่อนเสียวหัวดีๆนะเพื่อน มั่วเหรอเอ้ยนั่นไงโอ้ยขึ้นท็อปก่อน ไปไปไหนไหนไหน ทำไรทำไร เงียบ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 มันจะระเบิดตอนไหนเนี่ย โอ้ยลงก่อนซ่อมซ่อม เอ้ย อ่ามุมนี้แหละเพื่อนมันต้องมีแหละ นั่นไงนั่นไงเฮ้ยไหนวะ เฮ้ยนั่นไง เมื่อกี้มันยิงเราข้างหลังเดี๋ยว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 ไปไหนละคนขับ โอ้ย ลงก็ลงวะ โอ้โหเครื่องบินสมรภูมิลบ มาอ่ะลบละไม่เหลือ เอ้ย ขวาเพื่อนขวา ขวาไม่รู้ขวานี่ไหมเออหนักหลังหลังน่าจะหลังแล้ว โอ้โอ้ยหมอกหมอก ไปหน่อยเพื่อนโอ้โอ้ฝั่งนี้ไม่หมอก โง่หันไปเอง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน ไอเยอรมนี เฮ้ยไม่ใช่ทีมไหนวะประเทศไหนไม่รู้ เรียบร้อยเป็นหนึ่ง เอายิงมั่วไปมั่วไปเฮ้ยวาร์ปมาจากไหนวะ เฮ้ยวาร์ปได้เห็นไหมเพื่อนๆยิงยิง โอ้โอ้โอ้ไม่รู้อยู่ไหนมองไม่เห็น นั่นไงแวบๆโอ้ โอ้ย อัดมันเข้าไป อัดมันเข้าไปเลยแค่แลดลาวแล้ว อัดมันเข้าไปนาน อืม ไม่ตายกันอีกเหรอ อย่ายอมแพ้เพื่อนศึกนี้เราต้องชนะ วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวคุ้มกันว้ายเหยียบซะเลยนี่แน่คุ้มกันอยู่แล้วเพื่อน support ได้ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โล่งแปลกๆยิงขู่ไว้ก่อนยิงขู่ไว้ก่อนนั่นไงเห็นขาแวบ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 ไปไหนไปไหนขาสั้นๆ เห็นขาแวบแวบนั่นไงโดนขาก็ตายได้ แวบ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  แวบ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 